นี่โกโจนะครับโกโจ monarch Stat Godly Nova X Shop ร้านบริการ ID ไก่เพชรใน map Anime Vanguards และ game pass และบริการกล่องสุ่มตัวลับใน map Anime Defender ด้วยนะครับ และยังมีบริการ ID ไก่ตันใน Blox Fruits ให้ทุกคนได้เลือกซื้ออีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับหรือจะติดต่อทางเพจของ Nova X Shop ก็ได้เหมือนกันนะครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม และตอนนี้เราอยู่ในเกม Anime Vanguards และในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครโกโจที่เป็น buff monarch และ stat นะครับเป็น Godly ทุกช่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น damage หรือ cooldown นะครับหรือว่าจะเป็นระยะนะครับ แต่ว่านะครับใน ID หลักผมเนี่ยมันยังไม่ได้ EVO เลยนะครับตัวละครของโกโจเนี่ยนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย อันนี้คือตัวละครโกโจของผมเนี่ยยังไม่ได้ EVO นะครับเอาเป็นว่านะครับผมจะไปซื้อรหัสที่เป็นโกโจนะครับเป็น buff monarch แล้วก็ stat นะครับเป็น Godly นะครับผมเดี๋ยวผมจะซื้อมารีวิวให้ทุกคนดูเลยกันนะครับผมและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในร้านของ Nova X Shop นะครับเป็นร้านที่ผมจะซื้อ ID โกโจ buff monarch stat Godly นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูสินค้ากันดีกว่านะครับให้เรานะครับกดไปที่สินค้าทั่วไปนะครับก็จะมี map ต่างๆ ให้เราได้เลือกซื้อเลยนะครับผมก็จะซื้อเป็นสินค้า Anime Vanguards นะครับนี่เราก็กดเข้าไปเลยนะครับในนี้นะครับก็จะมีไก่เพชรนะครับหรือว่าไก่ตัวรับ buff ลุงก็มีนะครับแต่ในวันนี้นะครับผมก็จะมาซื้อเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่เลยโกโจ 0.1 Full Godly นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ในราคา 2,599 บาทนะฮะ โอเค เรามาดูรายละเอียดสินค้ากันดีกว่านะฮะ นี่นะครับรายละเอียดสินค้านะครับ เลเวล 80 บวกขึ้นไปได้รับตัวโกโจ buff 0.1 นะครับ Evo stat เป็น Godly 100%นะครับ แล้วก็นะครับได้ตัวของอลูคาด Evo Buff 0.1 ด้วยนะครับ stat ก็จะเป็น S Z บวกแล้วก็ Z บวกนะครับ 100%แล้วก็ได้ตัวละครของ e g i t ด้วย ถือว่าได้ตัวรับแบบเยอะมากเลยนะครับ ได้เป็นตัวของโกโจอลูคาดแล้วก็ตัวของ e g i t รายละเอียดก็มีต่างๆตามนี้เลยนะครับ โอเคผมก็ได้ซื้อมาเรียบร้อยเลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับผมจะไปซื้อรหัสมาแจกทุกคนด้วยดีกว่านะครับ ก็จะเป็น ID ไก่เพชร200,000 เพชรนั่นเองนะครับผมจะซื้อเป็นตัวนี้นะครับมาแจกคนดู กติกาก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ผมอยากรู้เหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงอยากได้ ID นี้นะครับ ใครที่ให้เหตุผลนะครับโดนใจผมเดี๋ยวผมก็จะแจก ID นี้ให้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอสั่งซื้อก่อนเลยกันนะครับ นี่เลยผมสั่งซื้อไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ใครที่เหตุผลโดนใจผมนะครับ เอา ID นี้ไปเลยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผม โอเค และในตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ในรหัสที่ผมซื้อมาแล้วนะครับ ทุกคนนี่ดูนะครับ ตึงๆทั้งนั้นเลยเนี่ยอลูคาด monarch นะครับ นี่โกโจนะครับโกโจ buff monarch ด้วยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าโกโจ buff monarch เราเนี่ยจะเป็น stat Godly จริงไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดตรงตัวละครทั้งหมดเลยเลยกันนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีตัวละครของจูเลียสนะครับ เป็นตัว exclusive ล่าสุดเลยในตัว pass นะครับ นี่โกโจนะครับโกโจ monarch stat Godly นี่เลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีตัวของอลูคาดด้วยนะครับอลูคาด buff monarch นะครับ stat ก็จะเป็น S Z บวกแล้วก็ Z บวกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าตึงมากๆเลยนะครับใน ID นี้ อ่ะตัวละครลับก็จะมีอีกนะครับ ก็คือตัวละครของ e k นะครับ เราได้มา 2 ตัวเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น buff ของโซล่านี่รหัสนี้ตึงๆทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย buff นะฮะ อันนี้ตัวปั๊มตังก็จะเป็น buff ทองด้วยนี่คุ้มเลยอ่ะคุ้มจัดเลยนะครับ เนี่ยตัวของสปีดวากอนก็เป็น buff ทองด้วยนะครับ นี่ผมอยากรู้นะครับว่าโกโจอา stat Godly เนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่เราได้มาเนี่ยคือกี่เปอร์เซ็นต์ผมอยากรู้ว่ามันได้สูงสุดเลยหรือเปล่าเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะอ่ะอันนี้ก็คือที่ผมได้มานะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ย damage ผมจะอยู่ที่ 24.2 นะเรามาดูกันว่าสูงสุดมันเท่าไหร่นะครับสูงสุดนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ 25%นะครับ damage ของ Godly เนี่ย อันนี้ระยะนะครับระยะกับตีเร็วนี่ก็คือเท่ากันเลยนะสูงสุดก็คือ 12.5 นะครับเรามาดูของเราดีกว่านะครับตีเร็วนะครับตีเร็วของเราเนี่ยอยู่ที่ 11 นะครับ 11.8 เอ้ยถือว่าเยอะนะครับเพราะว่ามันตันที่ 12.5 เนาะ นี่ระยะของเรานะครับระยะของเราถือว่าแบบเกือบ max อ่ะเกือบตันเลยอ่ะเพราะว่าระยะของเราเนี่ยอยู่ที่ 12.4 นะครับโอ้บวกมาเยอะมากอันนี้ตัวละครโคตรตึงเลยนะครับนี่อันนี้คือตึงมากๆเลยนะครับ ผมอยากรู้ละว่าตัวละครโกโจเนี่ยมันสุดขนาดนี้แล้วในเกมเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่านะครับว่าตัวละครโกโจเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับโอเคและในตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะรีวิวหลักๆเลยก็คือ damage นะครับผมอยากรู้นะครับว่า damage มันจะสุดขนาดไหนเพราะว่ามันเป็น buff ของ monarch ด้วยนะครับแน่นอนครับว่าตัวของ buff monarch เนี่ยมันสามารถวางได้แค่ตัวเดียวนะครับโกโจของเราก็วางได้แค่1ตัวนะครับแล้วก็นะครับรีวิวส่วนต่อไปก็คือรีวิวของตีเร็วนะครับตีเร็วผมก็อยากรู้นะครับว่ามันตีเร็วขนาดไหนเพราะว่า stat ของเราเป็น Godly ทุกช่องเลยนะครับระยะก็อยากรู้นะครับว่าระยะมันจะไกลขนาดไหนเนาะโอเคมาดูกันนะครับตัวละครโกโจนะครับเวลตันนะครับนี่ buff monarch นะค่าวางนะครับอยู่ที่ 1,800 นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะวางเลยด้วยกันนะครับนี่เลยนะครับวางไปแล้วนะครับนี่ทุกคนดูนะครับ damage เริ่มต้นเลยนะครับก็คือวางเฉยๆเนี่ยนี่เลยนะฮะ damage จะอยู่ที่ 13,560 นะประมาณนี้เลยโอ้โห damage ถือว่าแรงแบบแรงมากๆอ่ะแล้วก็นะครับตีแบบเร็วมากด้วยนะครับอ่ะโกโจของเรานะครับตีอยู่ที่ 4.2 วินะครับระยะก็อยู่ที่ 21.2 อันนี้ก็คือว่าแบบสุดจัดเลยนะครับ damage นี่แรงมากๆเลย โอเคเดี๋ยวผมจะอัปเกรดเป็นขั้นที่ 1 เลยละกันนะครับนี่อัปเกรดไปแล้วนะครับ damage ก็จะเพิ่มมานะครับเป็น 18K นะครับก็คือ 18,000 นะครับตีแรงมาก แล้วก็ cooldown นะครับ cooldown การโจมตีก็อยู่เท่าเดิมเลยนะฮะก็คือ 4.2 นี่ระยะก็เพิ่มมานิดนึงนะครับก็เป็น 22.4 นะครับนี่skill ของโกโจแล้วก็passive ของโกโจทุกคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วเนาะอันนี้ผมก็จะไม่ได้บอกนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราจะไปขั้นที่ 2 กันต่อเลยเลยกันนะครับนี่อัปเกรดไปแล้วนะครับขั้นที่ 2 ก็ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 22K นะครับก็คือ 12,140 นะครับ นี่เลยโอ้โห damage แรงแรงนะฮะ Cooldown นะครับ cooldown ในการโจมตีก็เหมือนเดิมเลย ระยะก็เพิ่มมาเป็น 23.6 นะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวเราไปขั้นที่ 3 เลยดีกว่า ขั้นที่ 3 ก็เพิ่มมาเยอะด้วยนะฮะ นี่เลยขั้นที่ 3 นะครับ โอเค อัปเกรดเลยกันนะครับ นี่ก็จะเปลี่ยนท่าด้วยนะครับ นี่เป็นแบบอาสายเวทสีแดงนะครับ นี่เลย มาดู damage กันนะครับ damage ก็จะอยู่ที่ 24K นะครับ ก็คือ 24,000 นะ อันนี้แค่อัปเกรดขั้นที่ 3 นะ 24,000 แล้วอะ ถ้าแบบอัปเกรดตันนี่จะไม่อยู่เป็นแสนเลยเหรอ นี่ cooldown การโจมตีก็อยู่ที่ 10อยู่ที่ 3.9 วิอ่ะวิตีเร็วมาก ระยะเพิ่มมาเป็น 27.1 นะครับอู้แถมขั้นต่อไปนี่โหดกว่าเดิมอีกอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะอัพเป็นขั้นที่ 4 เลยเลยกันนะครับ ขั้นที่ 4 อัปเกรดไปแล้วนะครับ โอ้ damage นะครับ damage เพิ่มมาเป็น 32K ก็ว่าได้นะครับโอ้ตีแบบ 32,000 เลยนะครับ cooldown ในการโจมตีก็ยังไม่เปลี่ยนนะ 3.9 วิ อันนี้ก็คือแบบตีเร็วอยู่แล้วนะครับ นี่ระยะเพิ่มมาเป็น 29.5 โอเค เดี๋ยวเราจะอัพขั้นต่อไปเลยเลยกันนะครับ เป็นขั้นที่ 5 โอเค อัปเกรดไปแล้วนะครับ นี่ damage ก็เพิ่มมาเป็น 38K นะครับ เป็น 38,000 cooldown ในการโจมตีก็เท่าเดิมเลยนะ 3.9 อันนี้ยังไม่เปลี่ยน ระยะก็เพิ่มนะครับ เพิ่มมาเป็น 31.8 ผมไม่รู้นะว่าปกติเนี่ย damage แบบ stat อันอื่นเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้ก็คือเป็น stat ของ Godly ดีครับ หายากมาก เดี๋ยวเราอัปเกรดขั้นที่ 6 ต่อเลยด้วยกันนะครับ อัปเกรดขั้นที่ 6 ก็คือจะเปลี่ยนท่าด้วยนะครับ เป็นสายเวทสีม่วงนะฮะ นี่อัปเกรดไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ขั้นที่ 6 นะครับเรามาดูเอฟเฟกต์ในการโจมตีหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ สายเวทสีม่วงนะครับ นี่ผสมกันนะครับ นี่ออกมาเป็นอย่างนี้เลย อ่ะ นี่เรามาดู damage กันดีกว่านะครับ damage ของตัวของโกโจเนี่ย นี่เลยนะครับ damage จะอยู่ที่ 53,670 นะอู้ damage อันนี้แค่ขั้นที่ 6 นะครับ damage ก็ครึ่งแสนแล้วอะcooldown นะครับ cooldown ในการโจมตีก็เพิ่มมาเป็น 4.6 นะครับ อันนี้ก็คือตีช้ากว่าเดิมนะครับ ตอนแรกมัน 3.9 เนาะ แต่ว่าระยะนะครับ ระยะเพิ่มขึ้นมาแบบเยอะมาก ระยะก็คือ 35.4 นะครับ นี่กว้างมากเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรารีบอัพเลยดีกว่านะครับ ต่อไปเป็นขั้นที่ 7 นะครับ ขั้นที่ 7 ต่อเลย อัปเกรดไปแล้วนะครับ ขั้นที่ 7 ก็ damage เพิ่มมาเป็น 60,000 แล้ว cooldown ในการโจมตีก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ 4.6 วิ ระยะนะครับก็ 36.5 นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขั้นที่ 8 ต่อเลยเลยกันนะครับ ขั้นที่ 8 อัปเกรดไปเลยนะครับ นี่ขั้นที่ 8 ก็จะมี skill มาแล้วนะครับ skill ชื่อว่า Void นะครับ นี่ แต่เรายังไม่กดนะ เราไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับเนี่ยเรามาดู damage กันดีกว่านะครับ damage ก็เพิ่มมาเป็น เรียกได้ว่า 7K ก็ได้นะครับ เพราะว่า 69.1 นะฮะ นี่ 69,000 นะครับ 140 นะครับ โอ้โห damage ถือว่าแบบ เยอะมากเลยนะครับ ก็แตะ700,000เอ้ย70,000แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือนี่เลย cooldown ในการโจมตีนะครับ cooldown ในการโจมตีก็อยู่ที่ 4.6 วินะครับ อันนี้ก็คือตีเท่าเดิมเลย ยังไม่เปลี่ยน ระยะก็เพิ่มมามากเลยนะครับ ก็คือ 37.7 นะครับโอ้แต่ว่านะครับทุกคนแต่ว่าขั้นต่อไปเป็นขั้นที่ 9 ใช่ไหมขั้นที่ 9 เนี่ยคือมันจะตีเป็นแบบ Full AOE แล้วเว้ย ก็คือ damage มันจะพุ่งเยอะมาก ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยเพิ่มมาเป็นแสนเลยอะเดี๋ยวผมอัปเกรดให้ดูเลยดีกว่านะครับ นี่อัปเกรดไปเลยด้วยกันนะครับ นี่ขั้นที่ 9 นะครับ ทุกคนดูตรง damage ตีอยู่ที่ 150,000นะครับ โอ้โห ตามจริงมันไม่ถึงหรอก แต่ผมปัดขึ้นให้นะครับ ก็คือ damage จริงๆก็คือ 149,530 นะครับโอ้ damage แรงมาก น่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่นี่ก็คือเป็น stat Godly นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ คือ stat Godly เลย นี่ cooldown ในการโจมตีก็อยู่ที่ 10.3 วิ อันนี้ก็ถือว่าตีเร็วมาก ตีเร็วมากเลยนะครับ ตีเร็วมาก โอ้ ทุกคนดูตรงระยะนะครับ ระยะก็คือ 43.6 อ่ะ เนี่ยกว้างมาก ดูตั้งแต่หน้าฐานเลยอ่ะ เนี่ย โอ้กว้างมากเลยนะครับ ผมอัพขั้นสุดท้ายเลยดีกว่านะครับ ขั้นสุดท้ายก็จะเป็นขั้นที่ 10 พอดีนะครับ นี่อัพไปเลยเลยกันนะครับ อันนี้ก็คือขั้นที่ max แล้วนะครับ เรามาดู stat กันนะครับ stat นะครับ stat ก็คือ damage จะอยู่ที่ 165,060 นะครับ damage เยอะมากเนี่ยเรามาดู cooldown นะครับ cooldown จาก 10.3 นะครับ ก็เหลือแค่ 10 วินะครับ ตี 10 วิ อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่าระยะมันค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับ ระยะก็คือ 48.3 นะครับ นี่ผมว่าแบบตัวละครนี้เป็นตัวละครที่โหดมากเลยนะครับ แล้วผมบอกเลยนะครับว่าน่าจะเหมาะกับ buff Monarch ด้วย เพราะอะไรเนี่ยหรอ เพราะ buff Monarch มันวางได้แค่ 1 ตัว ตัวละครโกโจมันวางได้แค่ 3 ตัวนะครับ แต่สำหรับใครที่จะเอาไว้หยุดเวลาเนี่ยแบบลง infinite นี่ผมว่าแบบ อาจจะใช้แบบตัวแบบไม่ใช่ Monarch ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมองว่าตัวละครโกโจเนี่ยมัน damage แรงเหมือนกัน เอามาใช้เป็นตัว damage ได้นะครับ นี่แถม stat เป็น Godly ถือว่าสุดจัดเลยนะครับ โอเค เรามากด skill กันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นแบบยังไงบ้างนะครับ แบบ buff damage ขึ้นมา 50%เนี่ย มันจะแรงขนาดไหน โอเค เรามาดูกันนะครับ ผมจะกด skill ไว้แล้วนะ ไปกดเลยเลยกันดีครับ เอ้ย เดี๋ยวรอให้มันโจมตีเสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยกด อ่ะเดี๋ยวผมกดเลยเลยกันดีครับ นี่กดมาแล้ว โอ้โห ดูดิ buff แบบ 50%นะ damage เนี่ย damage จะอยู่ที่ 233,480 นะครับ โอ้โห แล้วก็นะครับ cooldown ในการโจมตีจะอยู่ที่ 8.8 วินะครับ หุย โกงเกินไปเปล่า ถึงแล้วแบบหยุดเวลา 10 วิด้วยนะครับ ก็คือ โอ้คือตี 2 รอบเลยนะ ในการหยุดเวลา เพราะว่าหยุดเวลาปุ๊บ หลังจากนั้นก็คือตี 8.8 วิอ่ะ อุ้ยสุดยอดนะครับ คือโหดมาก โหดมากจริงๆนะครับตัวละครตัวนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครที่อยากได้ ID ไก่เพชร200,000เพชรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับคอมเมนต์ไหนถูกใจผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะแจกให้คนนั้นนะครับอย่าลืมมาเล่นกิจกรรมนี้กันด้วยนะครับผม